ทีเด็ดขุนพลค่ำนี้ข้าจะขอเสนอ วิเคราะห์แผนการรบในศึก FA คัพอังกฤษ วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2564 ระหว่างสต๊อกพอร์ตเคาท์ตี้ปะมือกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เพลาตี 3ตามเพลาสยาม การเปิดหมู่บ้านตั้งแถวเตรียมรบของสต๊อกพอร์ตค่ำนี้ยังคงไม่เห็นวี่แววชัยแม้ว่าจะมีชัยในแคว้นเมืองตัวเองอยู่หลายคราแต่ครานี้หมู่บ้านเล็กๆหรือจะสู้โหมต่อกรกับทัพใหญ่ได้ ด้านเหล่านักรบขุนค้อนแค่ชื่อเสียงเรียงนามก็จักว่ามีมากโขกว่าอยู่แล้วและด้วยการศึกที่ผ่านมาก็ยังคงทำได้ดีกว่าข้าว่าศึกครานี้หากเป็นไปได้ให้ส่งสารบอกชาวบ้านเมืองสต๊อกพอร์ตจงหนีไปให้ไกลจากดีกว่า ด้วยกำลังพลและบรรดาไพร่พลหมู่บ้านสต๊อกพอร์ตคงมิอาจต้านทานไหวอย่างแน่แท้ ดังนั้นข้าควรว่าเหล่าขุนค้อนน่ามีชัยนะขอรับ รู้แผนการรบก่อนใครได้ที่ @88union หากเจ้าพอใจอย่าลืมกดติดตามขุนไกลด้วยนะ